สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่38 ท่านผู้ชมนะครับ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ มาหาปู่ต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาหาปู่อีกนะครับ ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มีเข้ามีหลุดนะครับผม ยามเข้าเฮาก็ชื่นชมพี่น้อง ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจนะครับ ปู่บ่ฮู้นะครับว่าจะออกตัวใดนะครับ เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม งวด 63 เนี่ย เข้าตรงๆนะครับ งวด 63 เข้าตรงๆ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับผม มื้อนี้มาให้ปู่เน้นย้ำให้คักๆพี่น้องนะครับ ถ้ามักเฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนท่านผู้ชม เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะนะครับ ปู่อยู่พอดีท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุครับปู่
สาธุค่ะ
มาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออกปู่ อาการดีขึ้นแล้วบ่ปู่ บ่สบาย
ไข้เลือด
เสียงดีแล้วท่านผู้ชม ปู่เสียงดีแล้ว เมื่อนั้นว่าจะไปซื้อยามาให้ปู่สันอยู่ ปู่ว่าสันยาแล้วท่านผู้ชม มาหาปู่งวดที่แล้ว
ตัวเก่าเลย
ตัวเก่าบ่ปู่
ครบชุดนี่สาม
10 ล่างหน่วยล่าง โอ้ มาย่ำใดปู่ก็ยังเน้นชุดนี้
ตัวเก่าเลย
หลัก 10 3 5 7
มักสามเนี่ย
มักสามบ่ปู่
มักสามคือเก่ามัน
หลักหน่วย 0 2 4 สามใดปู่
30 34 ซั่น
30 34 เน้นคักๆ แค่นี้บ่ปู่
มีแค่นี้ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ผู้มักเก่าชุดเก่า ผู้มักตัวนี้
ผู้ใดมักเต็มชุดกะ 30 32 34 50 52 54 70 72 74 เก้าคู่นี่ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน ฝันดีบ่ปู่
มันส่วนเด็กล่าง
เท่านี้บ่ปู่เลขล่าง เน้นคักๆ ตัวใดก็ปู่
30 34
30 กับ 34 ลูกสาวปู่เพิ่นเน้นย้ำให้อีกบ่ปู่
มันก็ได้ตัวเก่ามันนะ
ตัวใดปู่
03
03
3003 ของมัน
3003 พี่น้อง ลูกสาวปู่ 38 เม็ดเดียวนะครับ ย้ำเม็ดเดียวคือกันปู่ว่า 03 30 ตรงกับเลขล่างปู่ มั่นใจตัวนี้เลยบ่ปู
เออมัน
แต่ว่าชุดล่างนี่เก้าคู่นี่มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
เก้าคู่มั่นใจเลยนะพี่น้องเนาะ หลัก 10 ล่าง 357 หลักหน่วยล่าง 024 นะครับ จับก็จะได้เก้าคู่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เก้าคู่นี้มาแน่นอนปูว่า แต่ว่าปูเน้นให้แค่หลัก 3 30 32 34 เน้น 30 กับ 34 เอานะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ชุดบนนี่ปู มั่นใจตัวใดปูชุดบน
93 นี่แหละ 493 ตัวเดียวเท่านั้นแหละ
493 เลยบ่ปู
แม่นล่ะ
493 ท่านผู้ชม
สามหลักหน่วย
สามหลักหน่วย
แม่น สาม
มั่นใจสามหลักหน่วยงวดเนี่ย
แม่น
สามหน่วยบน
มาทั้งบนทั้งล่างสาม
สามนี่มาทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ครับปู
นี่คือตัวเดียวแล้วนี่ลงหลักหน่วย
ครับผม นี่บ่ปู
เดียวลงหลักหน่วย
สามหลักหน่วย
มาเจ็ด
ครับ สามหลักหน่วย
ตัวเดียว
อันนี้หลักได้ปูเนี่ย
อันนี้ก็ นี่หลัก 10 มันแปด
อันนี้หลักร้อยบ่ปู
แปดกับเก้า
หลัก 10 แปดกับเก้า
เออ นั่นแหละ
ปูเอา 493
เออ 493
493 483 สามหลักหน่วยพี่น้อง วิ่งบนตัวเดียวคือวิ่งสาม สามนี่มาบนมาล่างบ่ปู
เออ มาบนมาล่างสาม
ครับ ถ้าวิ่งบนวิ่งสามได้เลย
สาม
ล่างกับสาม
สามหลักหน่วยแฮง
บนนี่สามหลักหน่วยแฮง
แม่นน่ะ
โอ้ ท่านผู้ชม แปดกับเก้านี่หลัก 10
แม่น
แต่ปูเน้นคักๆ คือ 93 บ่ปู
93
โอ้ สาธุพี่น้อง โอ้ 93 จะมางวดนี้บ่ปู หรือจะบ่เป็น 63 อีกซะบ่ปู
บ่เป็นดอก
บ่เป็นแม่นบ่
แน่นอน เก้าแน่นอน
93 แน่นอน
เป็นหยัง 93
93 แน่นอนท่านผู้ชม ปูว่าชุดบน สามตัวตัวใดก็ปู
493
493 เด้อพี่น้องเด้อ ปูเน้นให้คักแล้ว 493
รองไว้กับ 94 นำแน่
ครับ 94 ตัดเอาพี่น้อง
ตัดออก
แต่ว่ามั่นใจนี่สามหลักหน่วย
หลักหน่วยแน่นอน
ครับผม
มันถืกมาตลอดนะ ก็ถือว่า
สูตรนี้มาตลอดบ่ปู
หลักหน่วยตลอดเลยบน
บ่เคย สูตรนี้ยังบ่หลุดบ่ปู
บ่ทันหลุดจักเทื่อเดียว
สูตรนี้บ่หลุดจักเทื่อพี่น้องปูว่า
นี่บ้านก็เจ็ดนี่
ครับ
ก่อนนั่นแปด
ครับ อันนี้สามหลักหน่วย
สามหลักหน่วย
สามหลักหน่วยท่านผู้ชม สามหน่วยบน พี่น้อง แต่ว่าปูให้ 8 กับ 9 หลัก 10 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ หลัก 10 คือ 8 กับ 9 นับงวดนี้ปูว่าบนนี่สามหลักหน่วย นับปูเน้นให้คือ 93 กับ 83 ตัวเน้นๆ คือ 93 หลักร้อย 4 493 นะปูเนาะ ผู้ใดมัก 94 ก็ตัดเอาไว้แน่
โอ้ยแน่
กันไว้แน่นะปูเนาะ 593 มาหารเป็น 94 นี่ท่านผู้ชมนี่ ปูเน้น 3 3 หลักหน่วยนี่ สูตรหลักหน่วยปูนี่มาสุงวดนี่ นี่ สูตรนี่ท่านผู้ชมนะครับ ปูมีหลายสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เลขล่างมันมาสาม มันคือหานะ
ครับ
51 50 54
ครับ
นี่ มันออก 32 แล้วก็ 36 ว่าหั่น
ครับปู
บัดนี้ 34 บ่ 34 ก็ 30 ตัว
ครับผม
ครั้งที่สามคือกันล่ะ มันสิมาสามเทื่อคือกัน
มั่นใจสามมาบนมาล่างเนาะปูเนาะ
แม่นน่ะ
ถ้าตัวเดียวบนคือ 93
93
ถ้าล่างนี่คือ 30 กับ 34
แม่น
ลูกสาวปูกับ 03 30
เท่านั้น
เท่านั้น
ถืก
ถืกแท้ <laughs> ถืกบ่ปู
ถืก
อ่ะ ท่านผู้ชม
ว่าสิถืก
อ้าว พี่น้องแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ บาทนี่ นี่ มามื้อนี้มาให้ปูย้ำให้ก่อนออก นับบน 3 หน่วยบน 3 มาหน่วยบนท่านผู้ชม นับปูเน้นโค้งสุดท้ายคือ 93 กับ 83 นะครับ 3 ตัวนะครับ 493 ตัวเน้นนะครับ ปูเน้นตัวนี้เลย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงให้ท่านผู้ชมนี่ 493 ท่านผู้ชมเน้นตัวนี้นะครับ 83 ตัวรองนะครับ ชุดที่ปูให้ต่องวด 58 กับ 54 กับกันไว้ท่านผู้ชม หรือผู้ใดมัก 94 ปูว่านี่ 49 นี่ 94 มาปู 94 ปูว่า 94 นี่กันไว้เด้อพี่น้องเด้อ 94 ผู้ใดมัก 94 นี่กันไว้นะครับ ตัดจากชุด 493 นี่ละ แต่ว่าชุดล่างนี่ปูมั่นใจคัก หลัก 10 ล่าง 357
ไม่ผิดหรอก
หลักหน่วยล่าง 024 นะครับ เก้าคู่นี่ ถ้าจับได้เก้าคู่ล่างนี่ปูว่ามาแน่นอน มาแท้ปูว่า แต่ผู้ใดมักหน่อยตัวแค่หลัก 3 30 32 34 เน้นที่ 30 กับ 34 แม่นบ่ปู
แม่นนะ
โอ้ แล้วก็ลูกสาวปูท่านผู้ชมนะครับ ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ลูกสาวปู 38 นี่ท่านผู้ชมนะครับ 0330 ตรงกับเลขปูนะครับ ย้ำพี่น้องชุดบนปูเน้น 93 กับ 83 เด้อนะครับ 493 483 เน้นคักๆ คือ 93 นี่บ่ปู
แม่นน่ะ
ครับผม ถ้าชุดล่างนะครับ ล่างเต็มสูตรนะครับ บ่าวเฒ่าจะเขียนให้เต็มสูตร ถ้าชุดล่าง ล่างเต็มสูตรนะครับผม เอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ บ่าวเฒ่าเขียนเต็มสูตรล่างนะครับ เต็มสูตรล่างปู่ 38 นะครับท่านผู้ชม ปู นี่ชุดเก้าคู่นี่
เออ
มาแน่นอนบ่ปู
มาแน่นอน
ครับ เต็มสูตรปู่ 38 ท่านผู้ชม เขียนให้ FC นะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าปูตัดออกมานับเน้นหลัก 3 30 กับ 34 เนาะปูเนาะ
เออ เท่านั้น
ลูกสาวปูกับ 03 ตรงกัน 0330 เม็ดเดียว อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนเต็มสูตรให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เต็มสูตรชุดล่างปู่ 38 หา FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ เพิ่นอยากให้เขียนให้นะครับ นี่แต่ว่าปูให้หลักมาแล้ว หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง ปูว่าเก้าคู่ล่างนะครับ ปูมั่นใจ มาบ่ปู
มาแน่นอนเด้อเนี่ย
บ่ปู
แน่นอน
ครับผม 50 30 32 34 50 52 54 70 72 74 นี่คือชุดเต็ม สามนี่มาบนมาล่างบ่ปู่
แม่น
สามมาบนมาล่าง
มันหลายสูตรลงสามเนี่ย
ครับ ลงสามติปู่
ยังตัวเดียวกับสาม
หลายสูตรนี้ได้สาม
นี่สาม
ชนกันที่สาม
สาม
เอาท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคพี่น้องนะครับ หาได้โชคนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดล่าง แต่ว่าผู้ใดมักหน่อยๆก็หลักสามปูว่านะครับ 30 32 34 เน้นสาม
เด้อ เก้าชุด เบิ่งเอา
ครับ
บ่ผิดจักเทื่อดอกนี่ เก้าชุดนี่
เก้าชุดนี่มันบ่ปู่ ถ้าจับเก้าชุดนี่มาตลอดมันบ่ปู่
ตลอดเลย ตลอด
สูตรนี้มันบ่ปู่ สูตรหลักสิบปู่นี่ท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยนี่นะครับ 357 หลักสิบ 024 ย้ำพี่น้อง ปู่ย้ำชุดล่างนี่ หลักสิบหลักหน่วย มาแน่นอน ปู่มักคัก ปู่มักคักๆตัวใดปู่
ปู่มัก 34 นี่ 30 นี่กับ
30 34
มีเท่านี้แหละสองคู่นี่
เท่านี้
มักสองคู่นี่แหละ
มักสองคู่นี่เท่านั้น เอาท่านผู้ชม
สองคู่นี่
สองคู่นี่เท่านั้น ถ้าจับปู่ก็จับ 30 กับ 34 เท่านั้น
มีเท่านี้แหละ
30 กับ 34 เท่านั้น ชุดบนกับ 93 9 93 83
เท่านั้นแล้ว ใส่ 93 นี่ตัวหนักมันก็หมู่
ครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานก่อนเดินทางกลับขึ้นไปสู่การสู่งานนะพี่น้องเด้อนะครับ ได้เฮบ่ปู่กันเนี่ย
นี่ได้เฮเลย
ได้เฮเลยบ่ปู่
ได้เฮ
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ